ห้องหยังเด้ ห้องหยังเด้ แม่ก็คือนั่งอยู่นี่เด้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ่อในมื้อนี้ก็อยู่ห้องนอนเฮานั่นเองทุจ้าก่อนเด้อทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้างามๆโดย ใช่ดอก อ่าต้องคึกแท้คึกคักแท้ คึกคักแท้ เบิ่ง อื้ออื้อ อื้อเจ็บหน้ากัน ตัวยันกันตุ้มตุ้มมันบ่ ตุ้ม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  เอ้ยคือเริ่มดีแท้ ว้า อวดสุดใหม่พี่น้องเลยเนาะ สุดงามพอเพิ่นซื้อมาให้พี่น้องเลยเนาะ จุดของไทยบ่ บ่ แต่ว่าอัน เอฟ ซี บ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยซักเรียบร้อยตากแดดขาเสื้อยังเรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะซักเรียบร้อยแล้วถึงเอามาให้ลูกใส่พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดเฮือนปึ๊บกะตื่นมื้อเช้ามาป้าจ่อยกะ เคลียร์เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งของพ่อเพิ่นทั้งของลูกเนาะเอาไปซักเบิดเลยของทุกอย่างเนาะ ก็เลยเอามาให้ลูกนุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ พอเพิ่นซื้อมาให้ครั้งแรกป้าจ่อยว่าชุดมัน ร้อยเก้าเก้าพี่น้องเนาะ เฉพาะเสื้อก็ร้อยเก้าเก้าส่งก็ร้อยเก้าเก้าเพิ่นว่าป้าตุ๊คือใส่ของแพงแน่เจ้านะ บ่ บ่เจ้าคือใส่ของแพงแน่พอเจ้าชื่อมาให้ของไทยนี่บ่ เว้ยชื่อชุดเบียดและตั้งหลายชุดอันนี้บ่ บ่ ยาย อ่าตุ๊ ให้เมียบ่ เมียย่องมาเจ้าคือได้ใส่ของไทยวะ บ่ ขอบขอบขอบใจพ่อแล้วขอบใจพ่อแล้ว พ่อเอ้ยขอบใจหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณนี่พ่อเด้อ อ่ะขอบคุณนี่พ่อแล้วขอบคุณหลายๆแล้วพ่อเอ้ยช่วยชุดงามให้ลูกนะจ้ะ อืม อืมขอบคุณบ่นี่นะขอบคุณบ่นี่นะ บ่ โอ้ย อืม เป็นยังนะเป็นยังนะเป็นยังนะเฮ้ยเป็นยังนะเป็นยังนะ บ่ลูก อีแม่ย่องว่าชุดงามแท้ว่ะแต่มันเป็นแพรดีแต่ว่าแพรมันบ่ยืดพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวเดียวก็ใส่บ่ได้แล้วนี่เสียดายเงินได้แม่จ่อยนี่ แพงไปพี่น้องเนาะ ชุดละร้อยเก้าเก้าส่งนี่เฉพาะส่งนี่ก็ร้อยเก้าเก้า เฉพาะเสื้อนี่ก็ร้อยเก้าเก้าพี่น้องเนาะไปจ่อยเมืองป้ายมือเช้านี่ ป้าโตว่ะ ตะกี้เป็นชุดเนาะมาถามพ่อเพิ่นว่าต่างหากอ้าตะ ก็เลยพาวซัก ซักแต่เช้าพุ่นเนาะแห้งก็มาใส่ ใส่ให้ลูกแบบนี้พี่น้องเลยเนาะ อืม ลายอ่ำอ้อยอยู่นี่เข้ากับคนแท้พอซื้อให้นี่เอาละ คักแล้วอมนิ้วฮะเนาะ โอ้ยอมนิ้วนะคักแล้วอันนี้ อี อี บ่ ว้าย ว้าย ว้ายจะอย่าอมนะ เย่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 จมยัง จมยัง เย้ เย้ คักแน่เนาะ คักแน่เนาะโอมมือค่ะเนาะ คักแน่เนาะโอมมือเนาะ เนาะ มือขาวบ่เลยค่ะ มือขาวบ่เลยค่ะ เฮ้ยคักเลยเนาะ เห็ดเออคือสิเบงขี่นี่ค่ะบ่แม่นพี่น้องเนาะ คือคือสิเบงอึนี่ บ่คือสิเบงอึนี่ค่ะบ่แม่น บ่ เห็ดหน้าเบงอึแท้ บ่ ยิ้มแน่ ยิ้มให้แม่แน่ เฮ็ดบูดจูลูอยู่ เอ้ย เอ้ย เฮ็ดบูดจูลูอยู่แท้ บ่ เฮ้ย บ่ อีหล่าได้ชุดงามชุดหนึ่งพ่อบุญซื้อมาผ่า แม่จ่อยได้สติ๊กสองแท่งพี่น้องเลยเนาะ เฮ้ยได้ของไทยบ่ บ่ เฮ้ย เฮ้ยบ่ บ่ดอก เฮ้ย บ่ บ่ ได้เด้อ สิหายบ่บัดนี้ บ่ อีหล่าสิหายบ่ หืม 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 แต่สาวเพิ่นมัดให้กับพิษข้างเว้อปากัน บ่ น้ำลายย่อยใส่นี่ แล้วก็เซ็ตนี่เซ็ตเซ็ตนี่เซ็ตเซ็ตนี่ อ่ะเซ็ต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 น้ำลายนี่เซ็ตสิ เซ็ต <laughs> เซ็ตเองได้ไหมเซ็ตเองไหมเซ็ตสิเซ็ตสิ เซ็ตจ้ะ เซ็ตไหม เย้ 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 เอาหมอนใส่ด้วยป่ะนี่ หมอนใส่ด้วยป่ะนี่ เอาหมอนใส่ให้ได้ป่ะนี่ เอาละ อึ๊บ ใส่อิงพระ เฮ้ย เฮ้ย นิ่งแท้ป่ะนี่ เอาละ กิ่งมาเลยตกเตียงเลย หนาวพี่น้องอยู่นอกเนาะอยู่อยู่ในห้อง ธรรมดาอยู่อยู่พี่น้องเนาะเย็นเย็นบ่ได้บ่ได้เปิดพัดลมบ่ได้เปิดหยังเลยนะ ประหยัดไฟเลยเดือนนี้เนาะลูก เนาะ ใจ ใจเด้อ ฮึ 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 อันนั้นแม่นเซ็ดปากอ่ะนะเจ้าอย่าดึงเลยเจ็บนะฮะ เจ้าอย่าดึงเลยจะเจ็บคอเลยฮะจะดึงค่ะ นี่แม่นเช็ดปากนี่ แม่นเช็ดปากเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่เด้อเด้อ เออว่ะ ว่ะ ยาย เอ้ย เออนั่งอ่ะ ว่ะ ไว้ ไว้ เอาเด้อ เฮ้ยคือคักแท้อันนี้ คือคักแท้อันนี้ว่ะ เฮ้ยคือคักแท้อันนี้ เฮ้ย ไว้ ว่ะ ไอ้ แล้วว่าเพิ่นมาดินน้ำหากระเมื่อพี่น้องเนาะบ่จูม ว้า เรามาดินนะบ่มื้อนี้เราบ่ได้ต่อยกีตาร์ให้พังบ่มื้อนี้บ่ เออแล้วมาอ่านหนังสือธรรมะ เออติโอ้เราบ่หลีดกีตาร์ให้พังบ่ บ่ เดี๋ยวมือใหม่ก็เด้อ มือใหม่ก็เด้อเดี๋ยวแม่สิให้เราหลีดให้พังเด้อ เออติ ร้อยเลย <laughs> ร้อยเดี๋ยวบัดสิอื้อ มือใหม่ก็เด้อ เอ้ ย อีหยัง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  ให้บ่ให้บ่ดื้อยัง อ่าแมวแมวนี่ออกให้บ่บ่บ่แมวออกให้อ่ะอ่ะอยากขอบบ่อึ๊บอ่ะ อ่ะ อย่าให้ติ ขอมก่อนช่างให้ อ่า จมหยังเฮ้ย จมหยังได้เฮ้ย <laughs> ห้องหยังเด้ ห้องหยังเด้ แม่ก็คือนั่งอยู่นี่เด้ ห้องเฮ็ดหยังเด้ บ่ บ่ ห้องหยังเด้ห้องดังแท้เด้คนน้อยๆนี่เด้ บ่ บ่ คนน้อยๆห้องหลังแท้ บ่ได้อยากให้อยากห้องพี่น้องไงเนาะ คนน้อยๆอยากห้อง เอ้ยเฮ็ดหยังเด้คนน้อยๆนี่เด้ บ่เฮ็ดอีหยังอันนี้ไอ้เฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนั่นว้าย อาจ๊ะ อีอาตะหลุดมือชักลุกเรียแหะนะ บ่ ว้ายเปื้อนมาแล้วมือหัน บ่ เบิ่งแม่เช็ดให้ เบิ่ง ว้ายเปื้อนมาแล้วมือนั่น บ่ลุ โธ่ อิงพระ อิงผ้าเอ้ย ไป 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 มึงเนี่ยแก้มเปื้อนมาได้ลูกอ้าเนาะช่างหน่อยแก้มแตกนะฮะ เบิ่งถือกำไรว้ายว้าย ว้ายปกหน้าเมียนบ่บัดนี้ บ่ ผู้ปกหน้าเมียนบัดนี้ อาจ๊ะเอ มาดิจ๊ะเอกับแม่ไว้ไป จ๊ะเอ จ๊ะเอ อีแม่จ๊ะจ๊ะเอ จ๊ะเอ อืมหลุดมือยังกลุกเดียแท้จั่วๆอันนี้ บอก โหล อ๋อ อีหลาน หลุดมือพลึกแค่ลูกนะ ยิงเอ้ย ยิงพระ วาย วาย บุรีเข้มบ่นะบ่นัวอร่อยบ่ เฮ้ยแม่ล่างให้อยู่มือกับพี่น้องกันเนาะอาบน้ำสะอาดสะอาดอยู่บ่ได้จับหยังเลยเฮ็ดอยู่บ่ได้ จับเตียวหาผู้ที่นอนข้านไม่ข้านมานี่บ่ บ่ แม่ เฮ้ย เอ้ย อมนิ้วโป้ช้องข้างเลยบ่ บ่ เอาเขาเลิกแล้วอ้วกออกเมื่อเลยเลิกกินโนจิเด้อ โนเมื่อกี้นี่เด้อ หืม วาย วาย เฮ้ย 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 วาย ขี้เดียดเอ๊ะอุ้ย คนยังเออผมนี่อยู่ข้างในได้เลยวาย วาย วาย หานหานแม่บอกแล้วอย่าเอาเขาเลิกแล้วลูกหล่ะ อย่าเอาเขาเลิกเอ้ยอย่าเอาเขาเลิกตี มาชี้ให้ไว้จ้ะ เมื่อยแหงบ่ลูกบ่ บ่ อ้าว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 ตัวเองเฮ็ดเองมาสิให้เด้อบัดนี้เด้อสิให้แม่เด้อบัดนี้เด้อ เด้อ อ่ะมาเลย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 ใกล้สิฮอดแม่แล้วนี่ มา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 อีมาอีมา มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เอาแม่สิดึงที่นอนให้ตึงๆเอา เอามาเลย มาเลย มาเลยมาเลย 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 ว้าย มาเลยแม่มาเลยแม่ กองก้นขึ้นสูงๆโนดกองก้นกองก้นขึ้นแล้วกลุบมาเลยไปลูกไปไป ว้าย ว้ายอิงพระ อาจ๊ะเอ้ย แม่ดีก็แม่ดีนะแม่ดีก็ดีก็ดีก็ จ๊ะเอ๋ แต่ ว้าย อ่ะ โอเคเลย ให้อุ้มแล้วโอเคแล้วบ่ เย้ เอาไปชี้ให้ว่าซะอ่าเบิ่งเบิ่งแม่เอาจี้ให้มาแม่เอาจี้ให้เบิ่ง อ่ะอ่ะ อย่าให้ลูกอย่าให้ บ่อยากบ่ บ่อยากบ่ อีหลาบ่อยากบ่ ฮะ อยากอยู่คือให้ซะบ่ลูก ฮะ ฮะ อ่ะ อ้าวกินบัดนี้ อย่าให้เด้อบัดนี้เด้อ จับเอา นี่ เติมพลังบัดนี้ เมื่อยแล้วป้าลุงเอ้ยจ้ะ เติมพลังก่อนเด้อจ้ะ เติมพลังก่อนเด้อเดี๋ยวจิค่ำในเมืองใหม่เด้อจ้ะ เวลาเพิ่นอันอิหยัง เพิ่นค่ำเพิ่นขอมอะไรพี่น้องเอ้ยก็สิใช้พลังหลายเนาะ สิสิหิวนุ่มเรื่อยเนาะ เพราะว่าใส่แฮงเด้ ก็สิหิวนุ่มหิวน้ำเอาน้ำให้เพิ่นกินเรื่อยๆเนาะ โอ้คางอ่อนๆอยู่ ให้กินอยู่ในตักพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นชันหัวเพิ่นขึ้นแน่ หน่อยนึง บ่ลูก เอาคือบ่จับลูกมือนะ นี่จับเอา จับเอา จับเอาลูก จับเอา เฮ้ย มาหน่อยแม่อยากนอนแท้ๆบาดนี้บ่ลูก อีหล่าง่วงนะบ่ บ่ลูกบ่ เออบ่ ร้อยล่ะไปสิเออ เฮ้ย มึงไงพี่น้องคนตาเพิ่นน่ะ ยาวยาว คนตาเพิ่น คนตาบัดยาว ผมบัดบ่มี ผมบัดบ่อยากโป่ง โป่งแต่มันเป็นผมมันแดงๆนะพี่น้อง ลำลำแต่ในข้างเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องน้องป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้กล่อมลูกนอนก่อนบัดนี้ คือสิง่วงนะคือสิเมื่อยแล้วมึงพี่น้องตาเถิบลงเลย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่เขามาเมืองคลิปป้าจ่อยเนาะคลิปน้องติดตามคลิปน้องวาสนาอิงฟ้าเนาะ ตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบุญขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะ เดี๋ยวมามึงน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิพัฒนาขึ้นแบบใดแบบใดเนาะแต่ละมือเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ฮ้องดังขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละมื้อก็สิบ่คือเก่า ง่วงแล้วพี่น้องเอ้ย หลับเรียบร้อย กินนมยังบ่ทันระเบิดจ้อมเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้ว ป้าจ่อยก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ